รอยอยอ จะดอลบะรอยอยอนี่
เราจะปูเลยเลย มาดิเนาะ
สพูดอะไรดิสพูดอะไรดิ
กูอ่ะบ้าก็เบลอเสียงอ่ะนี่ก็ได้โซ่แทบพระ ก็อยู่เนี่ยเนี่ย
เอาดูครับ ดูแม่บ้านลงดอย ดอยแม่ตะละ
แล้วมันตลาดถนนใหม่ถนนไม่ได้
อันนี้
ไม่ได้ปรับปรุงเลย ผู้เกี่ยวข้องมาปรับปรุงหน่อย
แม่บ้านคงเก่ง แม่บ้านคงเก่ง
ฮะ ฮะ
ฮะ
ผู้เกี่ยวข้อง
นรอเสีย
ผู้ที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุง
แต่ใครทำปีกันแต่ก็ล้อกันจากกันจอดิ
เออลองวันนี้บ้าคาลองคอดีเนาะ นี่บัดเนี่ยเลือเบเลือตลอดคีราเจ๊
เบรกก็ไป
เป็นเมลิซาเบกอะ
นี่จะเจ๊
เออ
ที่ล้อแล้วเปลวเลยที่ล้อแล้วเปลวเนี่ยโอเคมาแล้วทีนี้แล้ว
อืมอืม
อันตรายเด้อ อันตราย ถนนนี้อันตรายมากเลย
เออล้อเย็นยอยเย็น
มันก็ลูกกู้ก็คือโจ้สิล่ะเนี่ยเขาเนี่ยก็โซ่แทบพระเนี่ย ล้อล้อแล้ว มันเบรถเลย
ดอ ดอลอยเนี่ยดอลอยเนี่ยว่า
ดอลบัวประดอปะกจ่าโลปะดอลเนี่ยถ้าแล้วก็ลูกคอเลย ยูซอยูซอยูซอเนี่ยยันเท่าเนี่ย
พอข้าเยอะดิ
ล็อกวะ
พ่อข้าน้ำไม่กินเนี่ย
พอข้าได้กี่วะ
อืม
มาที่เนี่ยที่เนี่ยลา ลาคืออะไรปลาก็ที่เขาที่เขา
พอข้าเต็มมากอะ
เนี่ย เดี๋ยวจะจะลาจะพ่อข้าน้ำไม่กิน
นั่นเนี่ยพอข้านั่นยอเลย ถ่ายแล้วก็เนี่ยเล็กหลอดอะไร
เดี๋ยวจะเข้า
ดูนั่นก็
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่อยากได้มาเกลียวอยากมันดูนั่นก็จะ
เดี๋ยวตัวนะ
เออก็จะ
เออ
อีกพอข้าพอจะยาเนี่ยพอก็จะได้เลย
เอาละ
你说那那这个我这样呢？
อืม
นี่เนี่ย
เราแล้วตดโลเลยดีกว่า
อืม
เราแล้วตดโลได้ไหน
พอข้าพอข้าเนี่ย แกลบิลนะดอย
ว้า
จี้มาเลยครับดอยคือดอยแท้ๆเลยเนี่ย
เอ้ยพอละพอพอละพอ
เออ มาแล้วเรียกเรามาแล้ว
เราเกี่ยว
โอ้เกินเหนื่อยแล้วค่ะเนี่ย
นี่จอดไปละกี่
โอ้ย เอ้ยพอละพอ
นี่นี่ โอ้
มาดับลืมให้ตัวค่ะเนี่ย
还是没得叫。
ดูคอตะคอเราทำคอเราทำ
พาลัดแม่ตะละเหนือเข้าสู่แม่ตะละกลาง นะครับ อืม เออ <laughs>
อะไรถ้าเราแม่น่าจะหมอแล้วจะก็ขอบคุณหรอ
ข้อดีมาเหรอ
ข้าเดี๋ยวบ่ชอไหนยถ้าบ่ชอแล้วคือก็เลยรู้แล้วเนี่ย
เนี่ย อ๋อสุขุยได้บ้านมีไหม
แล้วหมอเมื่อแล้วสักก็มันหนีอย่างนี้หมอ
อืม